ให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขโชคดีต้อนรับปีใหม่กันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคน กับรจนีที่บ้านบุรีรัมย์ค่ะ ชอบมากค่ะดูค่ะ สวยอากาศยามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะตอนเช้าเลยเวลาสดๆงาม <laughs> รจนีเพิ่งตื่นจริงๆนะคะเนี่ย ชอบบรรยากาศชอบดอกไม้ เอาความสดชื่นเอาความสวยงามมาฝากนะคะ กำลังขึ้นค่ะ เนาะแก่ตามความถนัดวันนี้วันสิ้นปี ก็ขอให้ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้า ดอกไม้สวยๆแต่ชอบดอกไม้นี่นะคะดอกไม้สวยมากดอกดาวเรืองจะปีใหม่แล้ว โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆคิดบางสิ่งใด ดอกไม้สวยๆแต่ชอบดอกไม้นี่นะคะดอกไม้สวยมากดอกดาวเรืองจะปีใหม่แล้ว ขำโอ้แกว่าช่างขึ้นตามธรรมชาติค่ะเนี่ยสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะ ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ สวัสดีโชคดียามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ วันนี้วันสิ้นปี ก็ขอให้ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้า ขอบคุณหน้าตาคนเพิ่งตื่นค่ะ เช้าเช้าอากาศดี ที่หน้าบ้านจ้า มาดูดอกไม้สวยๆดอกดาวเรืองของแม่ปลูกไว้ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ วันนี้วันสิ้นปี ก็ขอให้ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้า ขอให้สมปรารถนา ปีใหม่แล้วก็ คืออะไรขอ นี่ค่ะตอนเช้าเลยเวลาสดๆสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะ ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ สวัสดีโชคดีกำลังขึ้นค่ะ เนาะแก่ตามความถนัด ความสวยความงามต้องมาก่อนจ้า สำหรับดอกไม้ เป็นหน้าตาคนไม่เป็นไรค่ะหน้าสดๆเพิ่งตื่นมาดูดอกไม้สวยๆดอกดาวเรืองของแม่ปลูกไว้ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ชอบอากาศยามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ ความสวยความงามต้องมาก่อนจ้า สำหรับดอกไม้ เป็นหน้าตาคนไม่เป็นไรค่ะหน้าสดๆเพิ่งตื่นอากาศยามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่ก็คือทางทิศตะวันออกตอนเช้า นอนดึกนอนดึกตื่นเช้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ ค่ะเกมีปลูกดอกไม้ดาวเรืองสวยๆหน้าบ้านเกก็นะตั้งแต่บันไดขึ้นเลยค่ะมีผักดูดอกไม้สวยๆดอกดาวเรืองของแม่ปลูกไว้ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ชอบอากาศยามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ ขำโอ้แกว่า ช่างขึ้นตามธรรมชาติค่ะเนี่ยขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขโชคดีต้อนรับปีใหม่กันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนวันนี้วันสิ้นปี ก็ขอให้ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้า ขอบคุณหน้าตาคนเพิ่งตื่นค่ะ เช้าเช้าอากาศดี ที่หน้าบ้านจ้า ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขโชคดีต้อนรับปีใหม่กันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนนอนดึกนอนดึกตื่นเช้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ สวัสดีตอนเช้า ที่บ้านฉันนะจ๊ะที่บ้านบุรีรัมย์ ดูหน้าตากำลังขึ้นค่ะ เนาะแก่ตามความถนัดจริงๆจ้า ตอนเช้ากับบรรยากาศ ดูดอกไม้ ชมดอกไม้สวยๆอากาศยามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ จริงๆจ้า ตอนเช้ากับบรรยากาศ ดูดอกไม้ ชมดอกไม้สวยๆต้นแมงลัก ต้นกะเพรายังมีเลยค่ะ อยู่หน้าทางบันไดขึ้นนี่แหละ ความสวยความงามต้องมาก่อนจ้า สำหรับดอกไม้ เป็นหน้าตาคนไม่เป็นไรค่ะหน้าสดๆเพิ่งตื่น นอนดึกนอนดึกตื่นเช้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะตอนเช้าเลยเวลาสดๆหน้าตาคนเพิ่งตื่นค่ะ เช้าเช้าอากาศดี ที่หน้าบ้านจ้า จริงๆจ้า ตอนเช้ากับบรรยากาศ ดูดอกไม้ ชมดอกไม้สวยๆต้นแมงลัก ต้นกะเพรายังมีเลยค่ะ อยู่หน้าทางบันไดขึ้นนี่แหละ ความสวยความงามต้องมาก่อนจ้า สำหรับดอกไม้ เป็นหน้าตาคนไม่เป็นไรค่ะหน้าสดๆเพิ่งตื่น ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ รอบๆนะคะที่บ้านเกิดบุรีรัมย์จ้าวันนี้วันสิ้นปี ก็ขอให้ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้า ก็มาดูดอกไม้สวยๆดอกดาวเรืองของแม่ปลูกไว้ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ตามความสะดวกของแกไม่เป็นไรจ้ะเนาะแต่ก็ดีค่ะ ลงจากบันไดหน้าบ้านก็จะได้ กินเลยผักผลไม้ กำลังขึ้นค่ะเนี่ย เนาะแก่ตามความถนัด นี่ค่ะตอนเช้าเลยเวลาสดๆสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนนะคะ ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ สวัสดีโชคขอให้สมปรารถนา ปีใหม่แล้วก็ คืออะไรขอชาเกมีปลูกดอกไม้เราเรือนสวยๆหน้าบ้านแกก็นะตั้งแต่บันไดขึ้นเลยค่ะมีผ้าเกมีปลูกดอกไม้เราเรือนสวยๆหน้าบ้านแกก็นะตั้งแต่บันไดขึ้นเลยค่ะมีผ้าอากาศยามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดวันนี้วันสิ้นปี ก็ขอให้ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีปีใหม่จ้า อากาศยามเช้า ที่หน้าบ้าน ป่าหญ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ ดูหน้าตาคนเพิ่งตื่นค่ะ เช้าเช้าอากาศดี ที่หน้าบ้านจ้า มาดูดอกไม้สวยๆดอกดาวเรืองของแม่ปลูกไว้ค่ะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะสวยงาม <laughs> วันนี้เพิ่งตื่นจริงๆนะคะเนี่ย ต้นแมงลัก